หมอทำ HIFU เนี่ยทำกี่ shot ดี ถ้าทำพัน shot มันจะเยอะเกินไปไหม เดี๋ยววันนี้หมอจะมาทำพัน shot ไปเลย สวัสดีครับ อยู่กับหมอฟง Aeswell Clinic นะครับ ทีนี้คำถามที่หมอได้ยินจากคนไข้บ่อยมากๆเลยว่าหมอทำ HIFU เนี่ยทำกี่ shot ดี ถ้าทำพัน shot มันจะเยอะเกินไปไหม จริงๆแล้วเวลาที่เราทำ HIFU กันเนี่ยจำนวน shot เนี่ยหลักๆ เราจะต้องประเมินจากปัญหาของคนไข้ที่มาทำด้วย โดยส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย shot แต่ถ้าเราต้องการทำ full treatment จริงๆเนี่ยให้ผลลัพธ์มันอยู่ได้ยาวนานถึงเป็นปีเนี่ยเราก็แนะนำที่ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน shot ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาทำพัน shot ไปเลย เดี๋ยวเป็นยังไงแล้วมาดูกัน ก็ตอนนี้นะครับเราก็ทำกันมาครบพัน shot เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าพัน shot จริงหรือเปล่านี่ ยิงกันจนหัวเนี่ยใช้ต่อไม่ได้เลยนะเหลือศูนย์ shot ความรู้สึกตอนนี้หลังทำเนี่ยก็จะมีความอุ่นๆวูบๆข้างใต้ผิวนิดนึง ซึ่งก็เป็นปกติหลังจากการที่เราทำตัว HIFU ผลหลังทำทันทีเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากทำไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ